เส้น เส้นสีเขียวนี่คือเสียงออกจากตู้นะครับ เดี๋ยวเฮาเฮาเบิ่งต้นฉบับมันก่อน
อา
สมมุติว่า อ่านี่คือต้นฉบับมันนะครับ นี่คือต้นฉบับมันมันสิปล่อยเสียงมาแฟลตเลย มาทุกอย่าง
อือฮึ
บัดนี้ ตอนนี้เฮาเบิ่งเบส เฮาเบิ่งเบสอยู่ว่า มันเป็นจั่งใดอันนี้คือเสียงที่ออกจากตู้มาเข้าไมค์
ครับ
ไมค์ตัวที่เฮาตั้งอยู่เนี่ย
ครับ ๆ
สีแดงคือ คือเส้นเนี่ย เส้นเนี่ย ถ้ามันเรียบคือเสียงที่มันจับได้เป็นของจริงไหมครับ
ถ้ามันเรียบ
นี่นี่ถ้าถ้ามันขึ้นตรงกันจั่งซี้ไหมครับ
ครับ
ตรงกันจั่งซี้
อะฮะ
คือเส้นคือคือเสียงที่เดินทางมาหาไมค์อ่ะ
อ๋อ ๆ ๆ ครับ ๆๆ
เป็นของจริง
เออ เป็นของจริง คือบ่มีตก
แม่นครับบ่มีตกคือบ่มีกวนถ้า
อืม
ถ้าถ้าถ้ามันแกว่งจั่งซี้มันแกว่งขึ้นแกว่งลง
อืม
แสดงว่าเส้นนี้มันถูกกวน
อืมอาจ
นี่มัน
อาจจะมาจาก
มันอาจสิดังสองเทื่อ
อาจจะมาจากพื้นที่
แม่นครับ นี่อาจอาจสิกระทบ กำแพงหรือผนัง
อืม ครับ ๆๆ
ไปเบิ้ลสองเทื่อ
อา
จากตู้ไปหาไมค์
อะฮะ
แล้วก็ จากจากตู้มากระทบผนังก่อนจั่งไปหาไมค์
อือๆ
มันสิดังสองเทื่อครับ เส้นนี้มันก็เลยดิ้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับ อันนี้เสียงรถมา
อืม
เสียงรถกับความถี่นี่กันเนี่ย
อา เขามากวน
เนี่ย
เขามากวน
แม่นครับ อันที่มันดังสองเทื่อมันสิจับว่า เออ มันสิเที่ยวขึ้นเที่ยวลงครับ
อืม
นี่บ่มันมันบ่น่าเชื่อถือ ถ้ามันตกจั่งซี้ ถ้ามันตกจั่งซี้หม้องใดหม้องนี้มันบ่น่าเชื่อถือ
อืม
ครับ
คือมัน คือ คือเสียงที่มาฮอดมันบ่ได้แฟลตคือจั่ง คือจั่งเขาปล่อยมาทีแรก
แม่นครับ คือ
อา
คือเส้นนี้มันบ่แม่น มันมันบ่แม่นเส้นจริง
ครับ ๆ
เสียงตู้เฮามันมันที่มันมาแสดงเป็นแบบเนี้ย มันบ่แม่นของจริงมันมันอาจสิอยู่ต่ำกว่านี้หรืออาจสิโด่งขึ้นก็ได้
ครับๆ
ครับ
อือฮึ
วันนี้เราก็เบิ่งเราเราเบิ่งเป็น แนวทางซื่อซื่อครับ แต่ แล้วของแท้นี่อยู่หูเราฟังม่วน
แม่น ๆ ๆ
<laughs> อันนี้เราแค่ เบิ่งว่ามันเกิดอิหยังขึ้นซื่อซื่อครับ ยังบ่ได้ฟังคำทาง อันนี้มันก็ตกอยู่เก้าสิบ อันนี้ตู้ใบนี้ค่อนข้างแข็ง บัดนี้ เราก็มาแต่งอยู่ในคอร์ดก็ได้ครับ อันนี้ผมลองยกเบิ่ง นี่ถ้าถ้าเราบ่ได้แต่งเลย อันนี้คือเสียงจากตู้ของแท้ ว่าตู้ใบเนี่ย มันทำงานมาแบบใดนี่ครับ นี่ตู้ใบนี้ให้เส้นให้เสียงแนวใด
ครับ
อันนี้มันจะบ่ค่อยบึ้มๆปานใดเพราะว่าหม้องนี้มันตก
ครับ
มันจะบ่ค่อยลึก
ครับ
มันสิมีหัวเบสมันสิแข็งๆมันก็สิมีโทนกลางๆนำ
ครับ
บัดนี้
เราก็ซ่อมตรงนั้น
แม่นครับเราเรา
ซ่อมตรงที่มันหายไป
แม่นครับเราเราก็ซ่อม แต่ว่า แต่ว่า กลมกลม เราเราซ่อม กลมกลมจั่งซี้ก็ก็บ่ใช่ว่าดีเดะครับ หมายถึงว่าดอกลำโพงมันทำงานอยู่ แต่ตู้อาจสิบ่บ่ให้มันออกมา
ตู้ตู้ตอบสนองบ่ได้
แม่นครับ
ตอบสนองคือเราบูตไปมันก็บ่ได้ตอบสนอง
แม่นครับ แม่นครับ
ขึ้นอยู่กับตู้อีกเทื่อหนึ่ง
boost นี่คือเราไปเพิ่มหน้าที่ให้ให้ดอกแล้ว
อา ครับ
ดอกลำโพงเริ่มทำงานแล้ว
อา ครับ
แต่เสียงมันก็สิมาบัดนี้ มันก็สิส่งผลว่า เออ เวลาเราเปิดแรงเปิดดังดอกก็สิทำงาน หนักหรือเปล่าครับ
ดอกทำงานหนักโดยที่บ่ได้บ่ได้ตอบสนองหยังเลย
แม่นครับ
บ่ได้ส่งผลกับเสียง
แม่นครับ
เพราะว่าตู้ตอบสนองบ่ได้ประมาณนั้น
แม่นครับ บัดนี้เราเราก็ต้องหาตู้ที่มันแฟตแฟตกัน หาดอกมาใส่ก็ได้ อาจอาจสิเป็นกับตัวดอกก็ได้ครับ
แก้ที่ดอกที่ตู้ไปจั่งซี้มาครับ
แม่นครับ เราก็ลองเบิ่งมันแบบนี้ก็บ่ได้หนักหนาดอกครับ เราก็ลองยกเบิ่งว่ามันสิมาบ่
อือฮึ
เก้าสิบ เก้าสิบบ่มาเลย
อืมเก้าสิบ High
อ่า ในขนาดเรายกเก้าสิบก็ยังบ่มา แหนะแสดงว่าตู้บ่ให้มา
อา
ครับ ก็บ่เป็นหยัง
Response บ่ได้
อาจอาจอาจสิเป็นนำหม้องเราตั้งไมค์ก็ได้
อือฮึ
หรืออาจสิเป็นนำสถานที่ก็ได้ เอาไปตั้งหม้องอื่นมันอาจสิดังก็ได้
ครับ เราก็ต้องลองลองย้ายมาให้เบิ่งยะย้ายนี่เบิ่งจั่งซี้บ่
แม่นแม่นครับ เราก็อย่าไป
โอ้
<laughs> มาเฮ็ดหยัง
แม่นตำกันนี่ดีเด้แล่นใส่ดอกกัน
อ่า บัดนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยว เราก็อย่าบูสต์มันหลายครับ
กินกำลังวัดซื่อซื่อ
แน่ บัดนี้อาจสิเป็นนำ <laughs> นำตู้มันอยู่ห่างกันก็ได้ เดี๋ยวเราลองปิดใบหนึ่ง ฮะ
อา
<laughs> อันนี้ใบ เปิดใบเดียวมันสิได้เสียงจั่งซี้
ครับได้รูปนี้ล่ะ
แต่คันแต่ถ้าแบบนี้อาการหนัก เดี๋ยวเราเราลองเอาไมค์ไปตั้งเบิ่ง ว่าหน้าตู้เนี่ยมันให้บ่หรือว่ามันเป็นนำ นำพื้นที่เรา นะครับ <coughs> เนี่ย นี่คร่าวๆนะครับ มาบ่ครับ อ่า มา
อืม
แสดงว่ามันเป็นนำนำพื้นที่เราแล้ว สถานที่หม้องนี้อาจอาจสิบ่ดีกับเบสเพราะว่ามันอาจสิมีหลายพัก เนี่ยเราอาจสิตั้งเบสอยู่ลึกจั่งซี้ครับ เราอาจสิตั้งเบสอยู่ในหลุมสำหรับพื้นที่ครับ ก็ เราก็อย่าฟ้าวไปใส่ใจมันปานใดครับ เนี่ย อ๋อปึ๊บ โอ้หลายนาทีโอ้อันนี้มาอันนี้มาได้ไสนี่ครับว่าท่านได้พูดคุยเลย <laughs> โอ้ยอันนี้ชุดชุดอีหยังนี่ครับ ชุดฟังเล่นดิครับ
ชุด
เอาผมไทยเลยนี่
ชุดชุดออกงานชุดออกงาน
ชุดออกงานนะครับ งานคาราโอเกะป่ะครับ
ต้องเข้ากล้องเลยอย่าผมเข้ากล้องเลย
บ่บ่อยากออกกล้อง
เอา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 คุยกันข้างหลัง
อ่าเฮาคุยกัน
นี่งานคาราโอเกะ
แม่นครับคาราโอเกะออกงาน
นั่นป่ะครับ คือเท่ครับ
อ้อ ดีไซน์ดีไซน์เอง
อ๋อเอาบัดนี้ย่ำคนก็ได้ถอดออกคือเก่าหั่นบ่ครับ
เขาดอกครับเขาก็เอาแต่จอเขา
อ๋อแต่จอเขา
ได้แบบมาจากเอ่อ
ให้
หยังเกาะของต่างประเทศ
คือจังอัน แฮกเกอร์ป่ะครับ
เพราะว่าเห็นต่างประเทศเขาเฮ็ดบ่อยๆนะ
แฮกเกอร์
อ๋อ
แฮกเกอร์ก็สิแฮก
แฮกเกอร์แฮกเกอร์ด้วยนี่
เพราะมันได้อย่างมัน
เออ
มันดูง่ายอันหนึ่งมันเป็น mix อันหนึ่งมันเป็นคาราโอเกะมันก็ดูง่ายเดี๋ยวเขาเปิดเพลงเอาไปหน้านั้นเลย
อ๋อ เอาเราลุกเราเราคนคนจ้างห้องสิเบิ่งจอได้ครับ
เอามันนี่เป็น splitter
อ๋อมีลิงก์ไปอีก
แยกจอต่างหาก
ไปลิงก์อีกไปจอหนึ่งหากว่า บ่ได้เอาจอมา
อ๋อ
บ่ได้เอาจอมา ก็เฮ็ดให้มันนั่นน่ะที่จริงมันแยกมาหลายจอนะได้สี่จอห้าจอพู้นล่ะ
เออ อ๋อ
เฮ็ดมันดีๆ
แยกได้ โอ้เข้าท่าเลยเออเท่อย่างเท่เลยครับ
มีมีหลาย rack มีหลาย rack
<laughs> นี่เขามาใส่คอร์ดนะครับ
ครับมาใส่คอร์ดซื่อ
ใส่คอร์ดใหม่เสียว่ามีหยังโอ้ สิปะเนี่ยพี่มายามเฮาใหญ่มากเนี่ยเสียงเสียงเบสที่เฮาได้ยินมันก็เปลี่ยนไป ครับ เฮาอยู่นี่อาจสิบ่ดังก็ได้หรือยกกลับคืนไปบ้านอาจสิดังแรงก็ได้ครับ
พอเราเปิดอยู่วัดมันดังไง
เอ
เนาะเราเราบูสต์สี่สิบมันขึ้น
อ
มันมันมันหายเก่าสิ
เออมันหายเก้าสิบแต่บูสต์สี่สิบมันขึ้น
ครับ แม่นครับ
แต่บางหันมันหัวเท่าใดวะ
มันหัว
หัวกระเดื่องอยู่เท่าใดมันน่ะ
หัวแต่อยู่หน้าตู้มันมาครบเด้ครับ
อยู่หน้าตู้มาครบ
แม่นครับก็อย่าอย่า
ที่จริงที่จริงมันยามตั้งงานอีหลีมันไปตั้งไกลขนาดนี้ มันออกไปไกลเติบอะประมาณสิบเมตรแต่ว่าบัดยามออกคาราโอเกะมันก็ไกลกว่านี้นิดหนึ่งบางบางสถานที่มันก็แคบส่ำนี้ล่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วแต่งาน
เออ เออครับ โอเคอยู่อยู่นี่ปราบเซียนเบสครับ ตู้เบสมาตั้ง เออ
Like a bird trembling, terrified on a window pane in a hurricane. I have asked you for so much, and I know I'm bound to stumble. But like a blade of grass in a distant field, let me bend to the side as the storm blows by.